เบิ่งครับพี่น้อง ยามมาครับ หลังแรก แต้มแรกครับ แต้มแรก ปลาดุกนาครับ ปลาดุกนา สายเบ็ดที่มันจังซี่เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ ครับ ปลาดุกครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอกครับ โอ้ แต้มสอง แต้มสอง โอ้ พี่น้อง เบิ่งเอา จักสิปลาหยังครับ มุ่นนี่เละ ใส่ตัวปลานี่ โอ้ยครับ พันกอหญ้า อยู่บ่เนาะ ปลาดุกครับ ปลาดุก มาผู้เดียวครับ ลำบากเนี่ย ขากล้องก็บ่ได้เอามา ใสสวยครับ เหลืองหุ้ยเลยนี่ โอ้ย หมานหมานหมาน มื้อนี้ก็หมานคือเก่า โอ้ย พี่น้อง คันโก่งเลยครับ แต่ละคัน โอ้ ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุกอีกแล้ว อุ้ย ขาหญ้าหลุดซะเนาะ ถึงท้ายครับ อุ้ย หมานแล้วมั้ย ตัวที่ห้านะครับนี่ครับ อุ้ยหุยเลยครับนี่ พี่น้องเอ้ย นวบ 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 พี่น้อง นวบ ครับ นี่แหละ ใส่เบ็ดยามคืน โอ้ย มันม่วนสิละครับ มันม่วนสิละ ตอนปลาดุกดึงนะ มันม่วน โอ้โห ขอฮุกเร็วๆ เลย โอ้ย ตัวที่หกครับ โอ้ย เบิ่งคันเบ็ดพี่น้อง ยามเบ็ดรอบเช้าครับ ปลาหยังน้อยเนาะ มีฮอดปลานิลบัดนี้ โอ้ย มีฮอดปลานิล แนมมาแต่ไปครับ เห็นแต่คันเบ็ด เกือบจมน้ำครับ โอ้ย ผมครับ ทางใต้ครับ ปลาดุก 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 โอ้ย พันกอหญ้าอยู่บ้าน โดนคันเบ็ดเนาะ อุ้ย ปลาดุกครับเช้านี่ โอ้ มาเบิ่งคันเบ็ดพี่น้อง มาเบิ่งคันเบ็ดครับ ตัวจักสิอยู่บ่อยู่ โอ้ อยู่ครับ อยู่ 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 โอ้ย เอาละ โอ้ยครับ เหลืองอุ้ยหุยเลยครับ เหลืองอุ้ยหุยเลย โอ้ คันเบ็ดดีๆ นี่สิได้หลายตัวอยู่นี่ พี่น้อง ปิดจ็อบครับ หลังสุดท้าย ปลาหยังเนาะ เบิ่งกันครับ โอ้ย เอา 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 งวบ จำเลยครับ จำแล้ว โอ้ย เกี่ยวกอหญ้าครับ เกี่ยวกอหญ้า โอ้ย ปลานิลครับ ปลานิลอีกแล้ว ปลานิลมาใส่อีกเนาะ ครับ ท่วมปลาครับ กู้เบ็ดแล้วละ ยามตอนเช้า ปลาดุกแปดมา ปลาดุกแปดตัวพี่น้อง